มาแชร์ประสบการณ์ในการปั้นช่องจาก0ถึง 5,000 คนนะคะ 1,000 แรกเลยค่ะ 1,000K ดีใจมากนะคะไวรัลของช่องเราเลยอะเราทำร้อยเป็นพันจากพันเป็นหมื่นเป็นหมื่นแล้วก็เป็นแสนเป็นแสนแล้วก็เป็นล้านวิวค่ะ เป็น 5,000 คนภายใน 7 วันอะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่บ้านไทยมาเลนะคะ จะมาแชร์ประสบการณ์ในการปั้นช่องจาก0ถึง 5,000 คนนะคะ เราเป็นคนที่ถ่ายรูปไม่สวยเลย ถ่ายวิดีโอไม่ค่อยเป็นเนาะ ก็เลยการตัดต่อทุกสิ่งทุกอย่างพื้นฐานไม่ค่อยมี ก็เลยทำให้วิดีโอเนี่ยไม่ค่อยเป็นที่น่าสนใจนะคะ แต่ว่าเรามีเทคนิคยังไงในการทำให้ช่องของเรามีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นได้ประมาณ 5,000 คนตอนนี้ค่ะ เราเริ่มทำช่องวันที่ 20 เดือนกุมภาพันธ์ 2020 นะคะ ก็จะลงวิดีโอเล่นๆในช่องนะคะ เอาวิดีโอที่มีอยู่ในมือถือ เพราะว่าเราทำช่างเสริมสวยใช่ไหม เราก็จะเอาวิดีโอที่เกี่ยวกับเสริมสวย เกี่ยวกับวิธีงานที่เราทำอะค่ะลงไป แล้วก็กิจวัตรประจำวันนะคะ เราถ่ายรูปลูกของตัวเองลงไปใช่ไหม ก็เอาไปลงไว้เล่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้แบบจะจริงจังอะไรนะคะ แล้วก็วิดีโอส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ตัดต่อเลยค่ะ เพราะว่าทำยังไม่เป็นนะคะ ดูได้จากวิดีโอเก่าๆที่เราลงไว้ เราก็บอกตัวเองนะว่าเราจะไม่ลบเด็ดขาด เผื่อใครอยากดูไว้เป็นตัวอย่าง แล้วเราก็จะเก็บไว้ดูพัฒนาการของตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้ซีเรียสมากว่าอันไหนสวย อันไหนน่าขำอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้ลบทิ้งนะคะ และแต่เราอ่ะจะเรียนรู้จากคนอื่นที่เก่งๆว่าเขามีเทคนิคยังไง ว่าเขาทำยังไง ตัดต่อแบบไหน ใส่ลูกเล่นในคลิปยังไง แล้วก็จะมาฝึกทำไปเรื่อยๆ แบบนี้ค่ะ จากที่ลงวิดีโอไปในช่องไปพอสมควรแล้วนะคะ ผ่านไปสักพักระยะหนึ่งเนี่ย เราก็หยุดไปเลยเพราะว่าขี้เกียจด้วยอะค่ะ แล้วก็ยุ่งกับ Facebook มีช่วงหนึ่งที่แบบ Facebook Reels กำลังมาแรงใช่ปะเราก็ไปจริงจังฝั่งนู้นเนาะ แล้วก็เลยทำให้ขี้เกียจมาลงฝั่งนี้อะไรเงี้ย ก็กลับมาจริงจังอีกครั้งนะคะ ก็คือปีที่แล้วประมาณเดือนมิถุนายนนะคะ ตามนี้นะคะ เนี่ยค่ะช่วงนั้นก็คือว่างแล้วก็ไม่ได้ทำงานอยู่แต่บ้านนะคะ และหลักๆของเราก็คือหาของกินอร่อยๆอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าทำคลิปสั้นๆเหมือน Facebook ดีกว่า แล้วก็เอามาลงในทั้ง2ช่องอะไรเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็ใน TikTok ด้วย แต่ TikTok เราไม่ค่อยสม่ำเสมอนะ เราไม่ค่อยลงนะ เพราะว่ามันขี้เกียจอะ เราทำหลายอย่างไม่ค่อยได้อะไรเงี้ย ก็เลยบางทีก็จะเอาแค่ Facebook เป็นหลักค่ะ คร่าวๆเรื่องราวก็จะมีประมาณนี้ค่ะ พอลงคลิปไปเรื่อยๆหลายเดือนเริ่มจับจุดได้นะคะ เห็นคนอื่นเขาทำก็สนุกดีนะคะ แล้วเราก็เลยมีกำลังใจอยากจะทำขึ้น ก็เลยจัดระบบหลังบ้านตัวเองขึ้นนะคะ ก็คือต้อง กำกับตัวเองว่าต้องลงคลิปสั้น Short อะค่ะ3ช็อตต่อวัน แล้วก็วิดีโอยาวเนี่ยก็ให้เป็น 1-2 วิดีโอใน 1 อาทิตย์นะคะ จากนั้นก็ไปศึกษาวิธีการทำวิดีโอยาว ให้มันน่าดึงดูด น่าสนใจอะไรเงี้ย โดยการศึกษาการทำปกคลิป ตัดต่อ ใส่สติกเกอร์ ใส่ข้อความ ใส่ลูกเล่น ใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันน่าสนใจขึ้นในวิดีโอยาวอะค่ะ หลังจากที่ลองทำแบบนี้มาเรื่อยๆ ระบบหลังบ้านของตัวเองนะคะกำกับตัวเองมาเรื่อยๆ ก็ผ่านมาเกือบปีอะค่ะ เพิ่งมาพีคก็คือเมื่อเดือนที่แล้วเดือนเมษานะคะ คือมีผู้ sub เยอะมากจนคิดว่าระบบหลังบ้านเนี่ยรวนหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็ตกใจนะ เพราะยอดวิวเนี่ยมันขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวินาทีเลย แล้วก็ sub ก็เป็นรายวัน คือรวมๆมันเยอะมาก มันขึ้นมาเยอะ คือช่องเรามันเริ่มจากศูนย์ใช่ไหมเราไม่ได้เป็นคนดังคนอะไรอย่างเงี้ย มันก็คิดว่าเออทำไมมันเยอะขนาดนี้ก็ตกใจ แต่ก็ดีใจนะคะ เพราะว่า <laughs> มันจากแค่พันกว่าขึ้นมาเป็นเกือบ 5,000 Subscribe อะค่ะ มาดูยอดสถิติและระยะที่ช่องเราได้ผู้ติดตามมายังไงจากไหนนะคะหนึ่งก็คือเราเริ่มต้นทำช่องวันที่ 20 เดือน 2 2020 ใช่ไหมคะ ได้ Subscribe มาประมาณ 32 คน เกือบ 3 ปี เริ่มท้อนะคะ แล้วก็ขี้เกียจนะคะ ก็เลยหยุดไปเนาะ แล้วประมาณวันที่ 22 เดือน 12 2023 นะคะ เราได้ sub มาประมาณ 850 คนนะคะ วิดีโอรวมประมาณ 618 ค่ะ แล้วเดือนมกราคม 2024 นะคะ ปีนี้นะคะ ช่องเราก็ได้ sub 1,000 แรกเลยค่ะ 1,000K ดีใจมากนะคะ วิดีโอรวมคลิปสั้นและยาวก็อยู่ที่ประมาณ 680 วิดีโอค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ทำมาเหมือนเดิมมาเรื่อยๆ ก็คือลงคลิป Short 3 แล้วก็วิดีโอยาว 1 ให้ได้นะคะ ภายใน 1 วันหรือไม่ก็ 1 อาทิตย์ แต่ก็ยังไม่สม่ำเสมอนะคะ เพราะว่าไม่ได้ออกจากบ้านทุกวันนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายวิดีโออะไรแต่ในใจก็คือเริ่มเห็นความฝันลางๆละว่าเออมันมียอดวิวเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ sub ก็เพิ่มขึ้นได้ 1,000 แล้วใช่ไหมแต่ว่าก็ยังไม่ได้ผ่านเกณฑ์นะคะ พีคกว่าพีคก็คือวันที่ 27 เดือน 4 เมษาปีที่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ เรามีวิดีโอตัวหนึ่งอันนี้นะคะ มันเป็นคลิปไวรัลของช่องเราเลยอะ่ะ เราทำตามคนอื่นนะคะ ก็คือใช้คลิปเสียงที่เป็นแบบคนใช้กันเยอะๆอะ่ะ เป็นเทรนด์นะคะที่ขึ้นมาหน้าฟีดเราอะ่ะ เราก็ลอง save แล้วก็ใส่วิดีโอที่มีอยู่ลงไปค่ะเป็น Short สั้นๆนะคะ ปรากฏว่ามียอดวิวจากคลิปนี้จากร้อยเป็นพันจากพันเป็นหมื่นเป็นหมื่นแล้วก็เป็นแสนเป็นแสนแล้วก็เป็นล้านวิวค่ะ แล้วทำให้เราอ่ะได้ผู้ติดตามได้คน sub ขึ้นมาแบบเป็น 5,000 คนภายใน 7 วันอ่ะจากนั้นก็ทำให้ยอดวิวรวมของช่องเราอ่ะเพิ่มตามไปด้วยรวมถึงชั่วโมงรวมนะคะ แต่ก็ยังไม่ผ่านเกณฑ์นะคะ และข้อกำหนดของเราก็คือ มันก็ยังไม่ถึงเกณฑ์นะคะ เหลือเก็บชั่วโมงอีกยาวไกลค่ะ ผลดีของมีคลิปปังๆ 1-2 คลิปในช่องนะคะ จะทำให้คลิปอื่นๆในช่องของเราอะมียอดวิวเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ได้ซับเพิ่มมากขึ้นค่ะ ตอนนี้นะคะ ณ เวลานี้ซับของเราอยู่ที่ 5,200 คนนะคะ ภายใน 7 วันจริงๆ จากวันที่ 27 เมษาถึงวันที่ 3 พฤษภาที่ผ่านมานะคะ เอาละค่ะ แล้วก็ขอสรุปประสบการณ์ของตัวเองนะคะว่าทั้งหมดเนี่ยเรามีเทคนิคยังไงนะคะ อันดับแรกคือตามกระแสเลยค่ะเพื่อนๆ เอากระแสตามกระแสคลิปที่มียอดวิวเยอะๆนะคะ แล้วก็เซฟเพลงหรือคลิปเสียงลง แล้วก็มาลองใช้บ้างนะคะ มาลองใช้กับคลิปตัวเอง หรือว่าก็อะไรที่ขึ้นฟีดเรามาเนี่ย ก็ลองดูนะคะ จากนั้นเราก็จะได้รับความนิยมค่ะ จากนั้นนะคะ ความสม่ำเสมอในการลงคลิปมีผลมากๆนะคะ ลงไปเยอะๆเลยค่ะ ฝึกไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวถ้าสมมติว่าช่องเราเนี่ยถึง 10,000 ซับเมื่อไหร่นะคะ หรือเปิดการสร้างรายได้ได้แล้วอะไรเงี้ย เราก็จะมาทำคลิปแชร์แบบนี้อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ฟังจบแล้วก็ฝากกดซับกดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ